ผ่านมาครึ่งปีเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง นี่ก็ครึ่งปี 2023 ละ เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง More productive make your life มากกว่าการฟังคือการปรับใช้ให้เกิดขึ้นจริง Brought you by น้ำหอมซีมี หอมในทุกโอกาสสร้างเสน่ห์ในตัวคุณ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ 4 Minute Podcast กับณัฐชยนันท์ค่ะ ทุกคนทราบกันดีว่าเวลาไม่เคยรอใคร และเราเองก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ วันนี้ชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันว่าผ่านไปครึ่งปีแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้แอมแปร์ให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกายมากขึ้นค่ะ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต อะไรที่ฟังดูแล้วน่าสนใจก็พยายามจะหาความหมายและค้นหาคำตอบ และในช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าครึ่งปีนี้ได้รู้จักและเรียนรู้การจัดการกับอารมณ์ของตนเอง และ 100% ไม่เอาบุคคลที่เป็นพิษมาอยู่ในชีวิต ใครที่เป็น Toxic People กับแอมแปร์กำลังขจัดออกไปให้หมดค่ะ วันนี้อยากจะแชร์และให้คุณผู้ฟังร่วมแชร์ไปพร้อมๆกัน สามารถคอมเมนต์สนทนากันได้ ครึ่งปีนี้ที่ได้เรียนรู้ก็คือ 1. การปล่อยวางอดีตและอยู่กับปัจจุบันค่ะ ฟังดูเหมือนมันง่ายนะคะ แต่มันไม่ง่ายเลยค่ะคุณผู้ฟัง ความเครียดมันไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นเลย คงต้องปล่อยมันไป และแอมแปร์ก็ทำอย่างนั้นค่ะ น้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปานกวงณอยุธยากล่าวว่า ต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้ จะไม่แก้ไขอะไรเลย เพราะมันทำให้เราเป็นเราได้อยู่ในทุกๆวันนี้ ฟังแล้วจบไหมคะคุณผู้ฟัง ฟังแล้วก็จบ จบแล้วก็ก้าวต่อไปค่ะ 2. การให้อภัยอย่างจริงใจ บ่อยมากๆที่เราโกรธ โมโห หงุดหงิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเราเอง เรื่องที่เกิดจากคนอื่น ถ้าเราให้อภัยด้วยใจ ที่อยากจะให้อภัยจริงๆ เราจะรู้สึกเบาลงค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรายังไม่พร้อมที่จะให้อภัย ก็ให้เวลากับตัวเองก่อนนะคะ ไตร่ตรองกับมันก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจ เราก็อาจจะพร้อมที่จะให้อภัยใครสักคนได้จริงๆค่ะ 3. เข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหตุและผล ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่าเนื้อเพลงนี้คุณผู้ฟัง ที่ฟังบ่อยมากๆ ฟังทุกครั้งเวลาที่มีอะไรเข้ามากระทบจิตใจ เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมผิดหวังต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นและยอมรับความจริงให้ได้ แล้วใจเราก็จะเป็นสุขค่ะ 4. ฟังเรื่องคนอื่นและพูดถึงคนอื่นให้น้อยลง อยากชวนคุณผู้ฟังค่ะ คือเรื่องนี้ควรทำจริงๆ เวลาเราพูดในทางที่ไม่สร้างสรรค์เช่น นินทา บูลลี่ ดูถูก ด่าว่าคนอื่น จะมีคำถามขึ้นมาตลอดเลยค่ะว่า เราพูดถึงคนอื่นทำไม เราได้ประโยชน์อะไร แล้วทำให้เรารู้สึกมีประโยชน์ไหม สร้างพลังงานดีหรือเปล่า สร้างพลังบวกให้กับตัวเองหรือเปล่า 5. พูดชื่นชมคนอื่นบ่อยๆ ข้อนี้สืบเนื่องมาจากข้อที่แล้วนะคะ เพราะว่าการพูดชมเป็นการสร้างพลังบวกให้กับคนอื่นและตัวเราเอง เวลาเจอหน้ากันไม่รู้จะพูดอะไร ลองกล่าวชื่นชมกันบ้างค่ะ การชื่นชมคนอื่นจริงๆทำให้เราดูเป็นคนที่มีความสุข และเป็นคนที่ได้รับคำชม ก็จะรู้สึกดีไปด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมล่ะคะ ลองเปลี่ยนจากการตั้งคำถาม หรือว่าสงสัยในตัวคนอื่น เป็นมาพูดชมคนอื่นบ่อยๆ มันจะช่วยสร้างพลังบวกให้กับเราได้ค่ะ 6. นอนให้เพียงพอสำคัญมากๆ พอโตขึ้นเรื่อยๆ จะรู้สึกว่าการนอนสำคัญมากๆค่ะ ถ้านอนไม่พอจะทำให้วันถัดมานั้นแย่มากๆค่ะ จะทำอะไรไม่ค่อยได้เลย หงุดหงิดสมองไม่แล่นคิดงานไม่ออก เพราะฉะนั้นการนอนสำคัญมากๆค่ะคุณผู้ฟัง 7. กล้าที่จะตัดความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่ออกไป ทุกคนเคยตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่อยู่แล้ว ไม่แฮปปี้ด้วย เหมือนมันไม่ใช่ที่ของเราอะคุณผู้ฟัง ก็ต้องใช้ความกล้าและความเข้มแข็งมากๆ ในการตัดความสัมพันธ์นั้นออกไป อาจจะเสียใจเสียดายเวลา แต่ก็เพื่อตัวเราเองที่จะเจอความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตค่ะ 8. อยู่กับคนที่เห็นคุณค่าและดึงข้อดีของคุณออกมา ข้อนี้สำคัญมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง เราทุกคนมีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวเอง แล้วก็อาจจะมีบางคนนะคะที่อยู่กับเราแล้วมองเห็นแต่ข้อเสีย โดยไม่ดึงข้อดีของเราออกมาบ้างเลย ให้ตัดความสัมพันธ์นั้นทิ้งค่ะ และอยู่กับคนที่เขาดึงข้อดีของเราออกมา และเห็นคุณค่าของเราจริงๆ เพราะบุคคลเหล่านี้สำคัญกับเรามากๆค่ะ 9. หาความสุขของตัวเองให้เจอ ความสุขนี้หมายถึงความสุขเล็กๆที่เราสามารถทำได้ เวลาที่เราเครียดเหนื่อยเสียใจ ให้หาความสุขที่เราสามารถคลายความทุกข์ได้ และดึงเราออกมาจากความเสียใจนั้น อาจารย์ธัญพรมูลกาวิน คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา เคยส่งกำลังใจมา และก็ชอบประโยคนี้มากๆค่ะ อย่าลืมความสุขเล็กๆของเรา แค่ในวันนี้ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว อยากให้ครึ่งปีที่ผ่านมาเป็นอดีตที่เต็มไปด้วยพลังบวกขับเคลื่อนให้คุณผู้ฟังทุกคนต่อสู้กับอีกครึ่งปีที่เหลือ แล้วเราจะมาจุดพลุดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองให้กับชีวิตท้ายปีกับความสุขที่เราสามารถสร้างได้ สวัสดีค่ะ